เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมาแปลงเลขฐาน 10 เป็นฐาน 16 นะคะ ตัวเลขที่ให้โจทย์ก็คือ 13,560 ฐาน 10 นะคะ เราก็จะมาทำให้เป็นเลขฐาน 16 ด้วยการหารนะคะ 16 13560 หาร 16 นะคะ 13560 หารด้วย 16 มีค่าเท่ากับ 847 นะคะ 847 ก็ใช้ 847 คูณด้วย 16 นะคะ 847 คูณด้วย 16 มีค่าเท่ากับ 13,552 คราวนี้นะคะ เราก็จะใช้ 13560 ลบ 13552 นะคะ เศษ 8 โอเค ต่อมาก็หารต่ออีกนะคะ 16 847 หารด้วย 16 ค่ะ 847 หารด้วย 16 มีค่าเท่ากับ 52 นะคะ ก็ใช้ 52 คูณ 16 นะคะ 52 คูณด้วย 16 มีค่าเท่ากับ 832 832 เศษเราก็ใช้ 847 ลบด้วย 832 มีค่าเท่ากับ 15 15 คือ f นะคะ ต่อมา ก็ใช้ 16 หารด้วย 52 เอา 52 หารด้วย 16 นะคะ 52 หารด้วย 16 มีค่าเท่ากับ 3 นะคะ เอา 3 นะคะ 3 คูณด้วย 16 มีค่าเท่ากับ 48 นะคะ 48 ลบกันเหลือ 4 48 49 50 51 52เศษ 4 นะคะ 16 อะไรได้ 3 16 0 เป็น 0 ก็เศษที่ 3 เพราะฉะนั้นคำตอบของ 13,560 ฐาน 10 นะคะ แปลงให้เป็นฐาน 16 มีค่าเท่ากับ 3 4 F แล้วก็ 8 อย่าลืมเขียนฐาน 16 ข้างล่างด้วยนะคะ อันนี้ก็ตอบจากข้างล่างขึ้นข้างบนอย่างนี้ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ